ลางผักแล้วยังกินข้าวนี่จะมุงหมูนี่
ขนมเส้นน่ะแซ่บดี ขนมเส้นน่าแซ่บแปลว่ามันยำน้ำน้ำยา
หมาตัวนี้ได้เฝ้า
ปลาเข็งแบบไหนล่ะปลาเข็ง
<laughs> โอ้
เรียกปลา
อันเดียวกันไหม
เพียนนะ เพียนปลานี่ก็ตั้งหาก
จะบูปลาตะเพียนมันก็จะเรียกคือกันเนี่ยถ้าไง แม่นบ่ล่ะ ปลาตะเพียน
ยังเรียกปลา
ไปงั้น
เข่ง
ปลาตะเพียนกับปลาตะเพียน
นั่นน่ะเรียกคือกันอยู่ดอก
ปลาขาว
เรียกแยกได้พวกปลาดุกปลาช่อนปลาดุกเอ้ยปลาช่อนดิปลาช่อนกับปลาหมอแหละต่าง
กับปลาคอ
นู่น ฟ้าลอง โอ้นี่เฮ้ยปลาอะไรลอยอยู่นี่เฮ้ย อันน่ะ อันน่ะแม่มันยังลอยล่ะจิตายจิ
โทรศัพท์ไปเด้อ
ก็นั่นน่ะ
มันมีปลาตัว
ได้อยู่ดอก
ดอก10 กว่าโลน่ะ
โอ้ แต่คนละอย่างน้อยคนละ40เว้ย สักคนละ
โอ้มันไม่ถึงอ่ะ
เอาสักคน หนึ่ง สอง สาม สี่
40 แล้วเนาะ
ห้า
มีแต่ 80
สี่ห้า ห้าสี่ 20
90 เป็น 100
9 48
โอ้ น้ำรถคันไหนมันย่อย จักนั่นรถนี่มีเป็นน้ำมันขาดซะ ของใคร ใคร โอ้